สวัสดีครับเพื่อนๆลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนานะครับ เป็น รถนะครับ อาคเนแคปิตอลนะครับ มาผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันนะครับ ที่ออฟจัดจำหน่ายนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ นี่วันนี้ออฟมีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สีขาวมุกนี้เลย นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่านะ นะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่า นะครับ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี นะครับ Daytime นะครับนี่ ส่องสว่างนะครับ แล้วก็มีตัวไฟตัดหมอกให้นะครับ ส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นตัวตัดสีกับตัวรถนะครับ ก็จะเป็นสีดำมี ไฟเลี้ยว นะครับ ที่ตัวกระจกด้วยนะครับเดี๋ยวดูภายในกันหน่อยนะครับ ภายในนะครับ นะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ เป็นกระจกอ่าโทษครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับอ่าคล้ายๆสไตล์แคมรี่เลยนะครับ เลื่อนหน้าเอนเบาะนะครับ แล้วก็มีอ่าปรับสรีระตรงด้านหลังนะครับ ส่วนหลังของอ่าผู้โดยสารนะครับนี่ นะครับคันนี้นะครับไมล์ เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับ เรารับประกันอยู่แล้วนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบาะหนังสีดำนี่ครับ มีแอร์ตอนหลังให้นะครับเปิดไฟให้ดูนิดนึง อืม มีแอร์ตอนหลังให้นะครับ อันนี้มุมมองจากทางผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็ ผ้าหลังคานะครับ เป็นสีเทานะ สะอาดสะอาดเลยนะครับ ไป นั่งภายในกันหน่อยเพราะว่าเปิดประตูแล้วก็ จะมีเสียงเตือน นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ เป็นเบรกโฮแล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ อ่าตัวหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ Connect Wi-Fi ได้นะครับ ก็ ด้านมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ก็มีควบคุมนะครับ การ เครื่องเสียงนะครับ ที่พวงมาลัยแล้วก็มีระบบ Cruise Control ให้นะครับ ก็จะต่างจากปี ยี่สิบ นะครับ มี ตัว นี้ให้นะครับ นี่ นะครับ ปรับนะครับ ปรับเกียร์นะครับ เป็น Paddle Shift นะครับ นะครับ เชิญเกียร์ขึ้นนะครับ ใส่เกียร์นะครับ แล้วก็มีอ่า wireless นะครับ ที่ชาร์จ wireless charging ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองขับให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ มันสามารถที่จะสะท้อน อ่า นี่ครับ เลขไมล์มันจะสะท้อนนะ ลูกค้าจะไม่เห็นนะ มันจะมีตัวสะท้อนคล้ายๆกับตัว Mazda นะครับ ที่ที่ที่กระจกอะครับ มันจะขึ้นความเร็วนะครับ ก็เหมือนหน้า หน้าปัด นะครับ หน้าปัดของเรานะครับ ก็จะมีตัวขึ้นนี่ มันแสงสว่างอาจจะ ทำให้ไม่ชัดเจนอ่านี่ครับลองซูมดูมันก็จะมี เหมือนหน้าปัดขึ้นที่อ่าตัวกระจกเลยนะครับ ว่าเราจะได้ไม่ต้องคอยดูที่หน้าปัดเราก็ได้นะครับอ่า เดี๋ยวไปดูรายละเอียด นะครับ ตัวเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ นะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็เป็นอ่าตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่มีถอดน็อตนะครับ ไม่มี การแกะทำสีนะครับ อืมนี่ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ มีแผ่นกันความร้อนให้นะครับ ฝากระโปรงแท้เลย แล้วก็ อ่าแจ้งตำหนินะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงกันชนมีรอย ครูดนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะแจ้งเลยนะครับ เรา ให้ลูกค้าได้ทราบถึงตำหนินะครับ แล้วก็จะมีรอย อ่าพวกสะเก็ดนะครับ ยางมะตอยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะมีการอ่าเก็บงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ เราจะมีการเปิดเคลมให้ลูกค้าก่อนนะครับ ก็คือพูดตรงๆว่าเก็บงานนะครับ ตามใบเคลมให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่มีส่วนต่างเพิ่มเติมในการเก็บงานนะครับ อ่าตำหนิที่ออฟเห็นก็จะมีแค่ตรงกันชนนี้นะครับ ที่เป็นรอยเหมือนรอยเบียดนิดนึง นะครับ ตรงนี้เราทำได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าตัวรถไม่ได้อ่า มีปัญหากับตัวโครงสร้างเครื่องยนต์นะครับ ช่วงล่างนะครับออฟเน้นย้ำอยู่แล้วนะครับ ว่ารถนะครับปัจจัยหลักๆเลยก็คือช่วงล่าง นะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับ ระบบเบรกนะครับ พวกนี้ สมบูรณ์นะครับ ส่วนในตัวที่เป็นรอยสะเก็ดเนี้ยเราเป็นรถอ่ามือสองนะครับ มันก็จะมีมาให้แต่ว่าข้อดีของเราเลยก็คือลูกค้านะครับ จะเห็นแผลนะครับ แล้วก็จะเห็นอ่าตำหนินะครับนะครับ ตาม รายละเอียดที่รถแจ้งเลย เราจะไม่ได้มีการทำก่อนนะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ย เข้ามาดูรถ ลูกค้าเห็นรถสภาพแบบไหนเราเก็บงานตรงนี้ให้บางท่านลูกค้าก็อาจจะไม่ไม่เก็บนะครับก็คืออยากได้สีเดิมเดิมเลยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บงานกับประกันของลูกค้าเองนะครับหรือว่าจะให้เก็บงานก่อนส่งมอบอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะครับไม่ไม่ไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แต่เราจะได้ดูว่าตรงเนี้ยรถมันเคยเป็นอย่างนี้มานะครับลูกค้าจะได้รู้ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับตัวรถแล้วก็ในส่วนของประวัติการ maintenance นะครับการเข้าศูนย์นะครับเราก็ขอเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ลูกค้าได้นะครับลูกค้าก็ได้รู้ว่า ตั้งแต่ออกจากศูนย์มาเราเข้าไปกี่ตามตารางกี่โลกี่หมื่นโลนะครับมีเปลี่ยนถ่ายอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมลูกค้าก็จะได้สบายใจแล้วก็ทำการ recheck แล้วก็ maintenance นะครับต่อหลังจากที่ลูกค้าเป็นเจ้าของรถแล้วนะครับแล้วนำไปรถไปใช้นะครับผม โอเคสำหรับเจ้า Toyota นะครับ Altis หนึ่งจุดแปด GR Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับออฟเปิดอยู่ที่ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าซื้อเงินสดไม่มีบวก แวต นะครับ นะครับราคานี้เราก็ฟรีโอนให้ด้วยนะครับลูกค้าจะได้รับเล่มหลังจากที่ลูกค้ามาเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารรับรถแล้วประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับก็คือจะมีการรวบรวมและโอนเป็นรอบๆนะครับแล้วต้องให้คณะกรรมการนะครับเซ็นรับรองด้วยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเรา มี การตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับเล่มนะครับ ลงเป็นลำดับที่สองนะครับสำหรับลูกค้าซื้อสดนะครับเพราะว่าลำดับที่หนึ่งเป็นของอาคเนย์ทุกคันอยู่แล้วนะครับในการจัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับส่วนเงื่อนไขดอกเบี้ยนะครับก็เป็นไปจำนวนปีกับเครดิตของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าดีเราก็ฟรีดาวน์ให้อยู่แล้วนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ท่านใดสนใจนัดหมายเข้ามาดูรถนะครับโทรมาหาออฟหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวออฟส่ง location ไปให้นะครับ สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้านะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้านะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับชื่อออฟนะครับสามารถทักมาได้เลยนะครับหรือปรึกษาการขายหรือว่าจะมีรถที่มา turn ก็แจ้งออฟได้นะครับ โอเคขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ